สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ คลิปนี้นะครับก๊อฟจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับมารับชมรีวิวนะครับวันนี้มาในรถครอบครัวนะครับรถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งนะครับของเราก็คือ Ford Everest Everest เรานะครับมีจำหน่ายขับ 2 ขับ 4 เนาะ แต่วันนี้นะครับรถที่เรามารีวิวนะครับก็จะเป็นตัวขับ 4 นะครับนี่เห็นไหมขับ 4 เรามีจำหน่ายก็จะมีไทเทเนียมนะครับ Wildtrak นะครับแล้วก็เป็นตัวท็อปสุดตัวใหญ่สุดก็จะเป็นแพลตินัมนะครับอ่ะวันนี้รถที่เรามารีวิวก็จะเป็น Everest Wildtrak นะครับ หลายท่านถามเข้ามาว่า Everest Wildtrak กับ Titanium เลือกอะไรดีนะครับ ตอนที่จะซื้อ Everest นะครับผมต้องบอกก่อนเลยนะ มันขึ้นอยู่กับความชอบใน รูปร่างนะครับหน้าตาเรื่องการแต่งตัวนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเครื่องจะเป็นช่วงล่างนะครับจะเป็นออปชันที่มากับรถเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเลยนะครับมันจะแตกต่างกันเรื่องของการตกแต่งนะครับก็ราวหลังคาที่ต่างกันสีกันชนที่ต่างกันพวกจุดตัดตัวรถที่ต่างกันนะครับแล้วก็ลายเบาะเนาะที่มันต่างกัน พวกการเดินด้ายอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าออปชั่นพื้นฐานและทุกอย่างเหมือนกันเครื่องตัวเดียวกันทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับก็ขึ้นอยู่กับความชอบใครชอบแนวหรูหราแบบ luxury ก็ไปไทเทเนียมนะครับใครชอบแนวสปอร์ตนะครับแนววัยรุ่นก็อาจจะมาที่ตัว Wildtrak นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวก็พาไปชม Everest Wildtrak นะครับในรูปแบบการตกแต่งที่ลูกค้าเลือกเนาะ เราก็จะไปดูนะครับรูปแบบการตกแต่งแต่ถ้าเกิดบางคนบอกว่าอยากจะแต่งอย่างนี้เอาไทเทเนียมแต่งอย่างนี้แล้วใส่ตัวโค้งตัวครอบได้ไหมได้เหมือนกันหมดนะครับเราซื้อรถในรุ่นที่เราชอบในรุ่นที่เราโอเคนะครับการตกแต่งมันทำได้อยู่แล้วนะครับก่อนไปรับชมนะครับฝากลูกค้าทุกๆท่านครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID Line ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับท่านใดสนใจเรื่องของตัว Ford แคมเปญโปรโมชั่นสแกนมาได้เลยนะครับจะเป็น Line แอดหรือโทรมาหรือเอาเบอร์ผมอะ search หาได้เลยนะครับถ้าเอาเบอร์ผม search หาจะเป็นไลน์ส่วนตัวนะครับสะดวกทางไหนได้เลยนะครับยินดีให้บริการทุกช่องทางเลยครับ นี่พระเอกของเราในวันนี้นะครับ New Ford Everest Wildtrak นะครับตัวนี้เป็นตัวขับ4นะ Ford เรานะครับตัวขับ 4 ในตัว ไทเทเนียมกับตัว Wildtrak ก็จะเป็น Part Time นะครับก็มี2 High 4 High 4 Low เนาะ ตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับเป็น bi-turbo เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับเป็น e-shifter แรงม้าสูงสุด 210 แรงม้านะครับแรงบิด 500 นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่าย 1,942,000 บาท สีขาวมุกบวกเพิ่ม 12,000 นะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปชมครับวันนี้มาในสีดำ เนาะอ่ะชุดแต่งที่เราเห็นครับแน่นอนครับเป็นพิมพ์นิยมนะถ้าเป็นพระก็เรียกว่าพิมพ์นิยมเลยของตัวเอเวอเรสต์นะครับก็เป็นชุดแต่ง Victor นะครับชุดแต่ง Victor วันนี้มาเต็มระบบเลยก็เรียกกระจังหน้าเป็นของ Victor ด้วยนะครับ ตัวกระจังหน้านะครับของ Victor เนี่ยจะเป็นสีดำเงาอยู่แล้วนะครับคันนี้สิ่งที่เพิ่มเติมเข้าไปก็คือม้านะครับคันนี้เพิ่มม้ามัสแตงนะ เป็นสีทองเข้าไปนะครับม้ามัสแตงเนี่ยมีให้เลือกหลายสีมี2ขนาดนะมีขนาดเล็กขนาดใหญ่คันตัวนี้จะเป็นขนาดเล็กนะครับสติกเกอร์นะครับแดงน้ำเงินเนาะสไตล์แบบ M Sport นะครับตัวนี้จะใส่ไม่ใส่ก็ได้คุณจะใส่แบบ แดงเส้นหนึ่งน้ำเงินเส้นหนึ่งก็ได้นะครับจะใส่สีอะไรก็แจ้งได้นะครับไฟ LED 3 จุดด้านบนกระจังก็เลือกได้จะเอาขาวเอาส้มอย่างคันนี้เอาเป็นสีขาวนะครับ ไฟด้านข้างกระจังนะครับเลือกได้จะเอาขาวเอาน้ำเงินนะครับอย่างคันนี้ใส่สีขาวนะครับเพื่อให้รับกันทั้งหมดเนาะ ก็เถิบมานะครับที่ตัวรถก่อนเนาะที่ตัวรถคันนี้ที่ปัดน้ำฝนเป็นอัตโนมัตินะครับไฟหน้าแน่นอนครับเป็นตัวท็อปแบบนี้ต้องเป็น Matrix LED นะครับไฟวิ่งกลางวันเป็น LED ไฟเลี้ยวเป็น LED นะครับ ไฟหน้าเนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์นะแยกสูงต่ำหลอดเป็น LED มีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวนะครับอยู่ที่ไฟหน้าแบบนี้นะครับเราหมุนพวงมาลัยไปด้านไหนไฟตรงนี้ก็จะติดนะครับระบบไฟหน้าก็เปิดปิดอัตโนมัติเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะมีระบบป้องกันไฟแยงตามาครบนะครับไฟตัดหมอกครับเป็น LED นะครับนี่นะ คันนี้นะครับใส่ ตัวสเกิร์ตนะครับเป็นของ Victor นะครับสเกิร์ตเราก็เลือกได้นะครับจะทำเป็นดำเงาดำด้านนะครับจะทำเป็นดำเงาทั้งหมดนะครับชอบแบบไหนก็แจ้งได้เลยนะกลับมาที่ตัวรถนะครับตัว Wildtrak เนี่ยจะมีห่วงลากนะครับคู่หน้านะเนี่ยเป็นอุปกรณ์มาตรฐานระบบรถนะครับก็มี ระบบรักษาเลนตั้งสั่นเตือนหรือจะให้ดึงกลับก็ได้เซ็นเซอร์ด้านหน้า 4 จุดมาพร้อมกับระบบเตือนกันชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัตินะครับของเราตรวจจับยันคน นะครับแล้วก็ของเรามี cruise control นะควบคุมความเร็วเราตั้งได้ยันเป็น Adaptive นะครับ cruise control แบบ Stop and Go ก็คือควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างแบบหยุดนิ่งและไปต่อของเราหยุดยันศูนย์นะครับกล้อง 360 องศามีระบบเตือนการหลับในมีนะครับ เทคโนโลยีล้นๆนะครับฟอร์ดเราอ่ะก็เถิบมานะครับที่ด้านข้างนะครับคิ้วล้อนะครับวันนี้เลือกแบบโปร่งเนาะ คิ้วล้อเนี่ยของ Victor เนี่ยจะมีให้เลือกทั้งแบบแนบและแบบโป่งนะครับอย่างคันนี้เลือกแบบโป่งนะครับเพื่ออะไรเพื่อ ให้มาจับกับตัวล้อที่เป็นล้อแต่งนะครับบางท่านนะครับอาจจะอยากจะใส่แบบแนบเพื่อให้ล้อล้นๆก็ได้นะครับหรือ เราจะใส่แบบนี้นะครับเพื่อให้มันเนี่ยพอดีอย่างนี้ก็ได้นะขึ้นอยู่กับเรานะครับ แต่ส่วนใหญ่เราจะเห็นแบบแนบจะชอบใส่กับ ล้อเดิมนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ตายตัวหรอกครับ ก็ถัดมาระบบเบรกนะครับเป็นดิสเบรก4ล้อนะครับเบรกมือไฟฟ้านะฮะ ล้อตัวนี้ก็เป็นล้อ20 นิ้วนะครับยางวันนี้เลือกเป็นโตโยนะเป็น RT นะครับ275 55 R20 นะฮะยางมันก็จะมีตั้งแต่ HT นะครับก็ดอกเรียบๆอย่างงู้นนะเนาะใช่ไหมครับ AT นะครับดอก AT ก็จะเป็นเหมือนดอกแบบ Raptor นะครับก็วิ่งตั้งแต่ถนนดำแบบเรียบเลยนะครับวิ่งเรียบแบบลุยได้นะครับอันนี้อาจจะลุยได้มากขึ้นกว่า AT นะครับก็ขึ้นอยู่กับเราชอบเราจะใส่แบบไหนก็ได้แต่ส่วนใหญ่อะเอเวอเรสต์ไม่ค่อยมีใครใส่ MT หรอกส่วนใหญ่จะจบกันอยู่ที่ RT นะเพราะมันไม่ได้เอาไปลุยจ๋าขนาดนั้นนะครับ แก้มข้างเป็นครีบระบายความร้อนครับตัวครอบกระจกเป็นเทากาไฟมีไฟเลี้ยวตรงนี้เป็นกล้อง360องศานะครับมีไฟส่องสว่างข้างตัวรถนะครับ ระบบด้านข้างนะครับมี blind spot นะเตือนจุดอับจุดบอดนะครับราวหลังคานี่ ความต่างระหว่างไทเทเนียมนะครับที่เห็นได้ชัดเลยจากภายนอกกับตัว Wildtrak ก็คือราวหลังคา Wildtrak จะเป็นทรงยกนะครับไทเทเนียมมันจะเป็นทรงเขาเรียกว่าลาบหลังคานะทรงแนบไปนะครับ มี moonroof ครับ ตัวท็อปฟอร์ดขับ4แล้วมี moonroof ทุกตัวนะครับ ใส่กันสาดแท้ครับฟิล์มเป็นฟิล์ม เซรามิกนะครับเรียกความเข้มได้ มือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมาพร้อมกับระบบ smart key touch ล็อกรถกำมือปลดล็อกรถได้เพียงแค่มีกุญแจอยู่ที่ตัวบันไดจะมีขอบเงินแบบนี้นะครับเพื่อจะรับกับตัว ราวหลังคานะฮะ ของเราเติม น้ำมันดีเซลได้ทุกชนิดนะครับแล้วก็เอเวอเรสต์เราต้องใช้ตัว AdBlue นะครับน้ำยาบำบัดนะครับเรื่องของตัวมลพิษเนาะการปล่อยไอเสียช่วงล่างด้านหลังเป็นวัดลิงก์นะครับ มาดูที่ด้านหลังครับ ฝาท้ายมีไฟเบรกดวงที่3มีน้ำล้างกระจกมีปัดกระจกมีไล่ฝ้ามาพร้อมนะครับมีกล้องนะครับฝั่งที่โลโก้นะครับเซ็นเซอร์ถอยหลัง4จุดมาพร้อมกับระบบเตือนกันชนเมื่อถอยระบบช่วยเบรกนะครับไฟตัดหมอกหลังมีนะครับแล้วก็ ตัวไฟนะครับจะเป็น LED Signature แบบนี้นะครับคันนี้เพิ่มเติมก็คือคาดท้ายแบบมีไฟแล้วก็ตัวไฟคาดท้ายคาเยนเข้าไปนะครับก็คือใส่แบบเต็มสูบเลยเนาะ สเกิร์ตด้านหลังนะครับเป็นของ Victor นะครับวันนี้ก็ทำเป็นดำเงาหมดเลยท่อวันนี้เลือกท่อเป็น Infinity นะครับบางคนเรียกเลข8เนาะมันมีแบบนี้กับที่เป็นทรงสี่เหลี่ยม พื้นฐานจะเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับถ้าเกิดใครต้องการทำดำหมดเลยได้ไหมได้นะครับแจ้งได้ ฝาท้ายรุ่นนี้เป็นไฟฟ้าครับเบาะแถวที่3เป็นไฟฟ้านะครับ เอเวอเรสต์รุ่นนี้แอร์จะแยกเป็น3ตอนเลยนะอิสระซ้ายขวาด้านหน้านะครับแล้วก็ตอนหลังก็จะแยกกัน นะครับ มีปลั๊กไฟ230โวลต์400วัตต์เป็นปลั๊กไฟบ้านเบาะไฟฟ้าคู่หน้าพวงมาลัยไฟฟ้าจอ เรือนไมล์12 นิ้วจอกลาง12 นิ้วนะครับเป็น Sync 4A Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับแล้วก็สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย รองรับโทรฉุกเฉิน แอร์อิสระแยกซ้ายขวา เกียร์เหมือนที่ก็บอกนะครับก็เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับเล่น manual ได้ ขับเคลื่อน4ล้อพาร์ทไทม์มีโหมดการขับขี่6โหมดนะครับโหมดปกติประหยัดลากพ่วง เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ <laughs> ขอโทษมีโหมดปกตินะครับประหยัดลากพ่วงนะครับแล้วก็ถนนลื่นแล้วก็มีโคลนร่องแล้วก็ลุยทรายนะครับก็6โหมดทุก สถานการณ์แล้วนะครับครอบคลุมใช้งานได้ปลอดภัยแน่นอนนะครับก็ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ฟอร์ดรุ่นไหนก็สามารถส่งรูปและคลิปมาได้นะครับ คลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ